หนังสือบอกว่าการที่คนเราเลือกอะไรมักจะไม่ใช่สิ่งที่ความคิดสั่งให้ทำแต่เป็นจิตใต้สำนึก จิตใต้สำนึกควบคุมทิศทางการกระทำของมนุษย์ ก็เหมือนโชคชะตาที่ผู้คนพูดถึงกัน เข้าใจจิตใจใต้สำนึกก็เหมือนเจอปุ่มเปิดปิดโชคชะตา
อืม
แล้วจิตใต้สำนึกมันคืออะไรกัน
จิตใต้สำนึกนั้นมันก็คือเสียงที่ซ่อนอยู่ในก้นบึ้งของหัวใจ ถูกละเลยได้ง่ายดาย
ก้นบึ้ง งั้น ถ้าตัวเองก็รู้สึกถึงมันยากสิ
ใช่ ตัวเองรู้ตัวยาก คนนอกเห็นชัดกว่า
ฉันเข้าใจแล้ว ดังนั้นความคิดกำหนดการกระทำก้นบึ้งหัวใจจะเลือกให้สิ่งที่คนเรามักแสดงออกมามีความเป็นไปได้ว่าจะไม่ใช่เรื่องจริง
อืม อืม
เหมือนคุณไง
ฉันเหรอ
คุณคิดเองว่าคุณเป็นคนที่เย็นชามากคำพูดและการกระทำแกล้งทำแข็งกร้าวเหมือนว่าไม่ชอบให้เข้าใกล้แต่ความเป็นจริงแล้วคุณน่าใจอ่อนมาก แม้จะพูดจาไม่ค่อยน่าฟังแต่คิดคิดดูแล้วเหมือนจะไม่เคยให้ร้ายฉันมาก่อนเลย ตัวเองก็ไม่รู้ตัวใช่ไหมล่ะ
เธอ
เพราะงั้น ฉันหาปุ่มคุณเจอหรือยัง
เอ่อ อ่ะ
ฉัน เข้าใจถูก ใช่ไหม
เหลวไหลทั้งเพ